เอาละมาฮะสายต่อไปครับน้องอ้อมนะครับจะบอกเลยว่าเอ่อน้องอ้อมมาในครั้งนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่หอพักครับในกรุงเทพของเรานี่เองผ่านมานานทีเดียวฮะสิบปีที่แล้ว ให้ชื่อเรื่องว่า หอหญิงราคาถูกตอนนี้อ้อมอยู่ในสายครับสวัสดีครับอ้อม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงสดใสร่าเริงทีเดียวนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับผมเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่โทรมาเล่ากับเดอะช็อค
ใช่ค่ะ
โอ้ยินดี
แต่ว่าฟังตลอดเลยค่ะ
ติดตามมานานหรือยังลูก
ติดตามมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่หนูเด็กๆเลยค่ะ
เด็กๆเลยใช่ไหมแสดงว่าเป็น
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี พี่ป๋องมานานทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ นะครับชอบเรื่องเอ่อสิ่งเร้นลับนะฮะวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองบ้างแต่อย่างที่บอกว่าการเล่าครั้งแรกเนี่ยหลายคนจะตื่นเต้นน้องอ้อมเองเนี่ยตื่นเต้นไหมลูก
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
หรอพี่ก็จะแนะนำอย่างที่คอยบอกกับทุกๆคนไปนะถ้าเกิดว่าเล่าครั้งแรกเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปกลัวกังวลคิดซะว่าคุยกับพี่แค่สองคนประมาณนี้แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยการเล่าเนี่ยมันอาจจะต้องใช้สมาธิลองหลับตาดูนะครับหลับตาแล้วนึกย้อนกลับไปถึงสถานการณ์ในวันนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วที่หอพักเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
เราไปเจออะไรมาพร้อมไหมคะอ้อม
พร้อมค่ะ
เอามาเล่าให้พี่ตั้มแล้วก็แฟนๆรายการฟังหน่อยครับว่าเจออะไรมาลูก
ค่ะ ก็คือก่อนก่อนอื่นนะคะพี่ เออเรื่องเนี้ยมันเมื่อเจ็ดปีที่แล้วค่ะ
อืมเจ็ดปีนะได้
ใช่ใช่ค่ะเจ็ดปีที่แล้วก็คือตอนนั้นอ่ะ หนูอ่ะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะที่กรุงเทพ
อืม
ค่ะได้มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วทีนี้ก็เลยต้องเข้าไปอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะเดิมเนี่ยเป็นคนนครนายก
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้หนูก็ไปหาหอ ค่ะไปหาหอกับแม่แล้วก็คือไปเดินตามหาหอแบบ คือเดินเยอะมากอ่ะพี่หาหอเยอะมากเลยค่ะ
อืม
แล้วมันก็แบบอากาศมันก็ร้อนด้วยแล้วหนูก็คือหามาบางที่ก็ไม่ถูกใจบางที่แม่ก็แบบว่าไม่เอาอ่ะ
ครับ
แล้วก็หาไปเรื่อยๆจน ไปเจอหอหอหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งหนูก็แบบคือตอนแรกอะไปที่หอนี้มาแล้วรอบนึงนะคะ
ครับ
ไปไปคุยมาแล้วแล้วก็บอกกับแม่ว่าแม่ยังไม่เอาอะ ค่ะแล้วก็เลยออกมาเดินออกมาตามหากันอีกตามหาหออีก
อืม
หาไปหามาพี่ยังไงก็วนไปได้หอเนี้ยเหมือนเดิม
โอ้อ่าอ่าโอเคโอเคแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะแล้วแล้วทีนี้ก็พอหลังจากนั้นนะคะหนูก็ไปได้หอหอนี้ใช่ไหมคะก็เลยบอกกับแม่ว่าอ่ะแม่เอาอันเนี้ยแหละเพราะว่ามันแบบ
อืม
มันก็หนูขี้เกียจหาแล้วอ่ะมันร้อนนะแม่หนูก็เอาอันเนี้ยแหละ
เออก็บอกตรง
ก็เลยเข้าไปติดต่อคุยกับเจ้าของหอค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วพอนี้พอไปติดต่อคุยกับเขาเขาก็แบบราคาถูกมากเลยพี่
เหรอ
ราคาแค่แบบสองพันอะค่ะแต่คือหอแถวนั้นอะราคาก็จะอยู่ประมาณเนี้ยทั้งหมดเลยจะไม่ได้แพงมากมันแบบนักศึกษาเนาะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยอ่ะจ่ายเงินไปจ่ายมัดจำไป พอขึ้นไปดูห้อง ปรากฏว่าเหลือแค่ห้องเดียวค่ะที่มันว่างอยู่
อืม
ค่ะแล้วห้องที่หนูได้อ่ะ มันมียันติดอยู่หน้าประตูค่ะ
โหหน้าประตูห้องเลยเหรอ
ค่ะ ใช่หน้าประตูห้องเลยซึ่งหอนั้นน่ะมีแค่ไม่กี่ห้องเองค่ะมีประมาณสิบห้อง
อืม
ค่ะแล้วมันก็มียันติดอยู่หน้าประตูห้องเลยแต่ว่า
อืม
หนูก็แบบตอนแรกก็เอะใจนะพี่แต่ก็คือเราจ่ายเงินแล้วอ่ะ <laughs> มันก็จำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมคะก็ไม่ได้คุยกับแม่ไม่ได้ถามอะไรแม่แต่แม่บอกกับหนูว่า
อ่า ครับ
เรามาอยู่ที่ใหม่ ก็ไปซื้อดอกไม้ซื้อธูปซื้อเทียนมาจุดแล้วก็บอกกับเจ้าที่เจ้าทางไปขอกับศาลพระภูมิเขาว่าเราจะมาอาศัยอยู่ที่นี่
อืม อืม ดีดีดี
ค่ะก็เลยไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนอ่ะแล้วก็มาจุดธูป
อ่า
ขอขอเขาว่าเออหนูมาขออาศัยอยู่ที่นี่นะ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ก็พอตอนกลางคืนคืนนั้นอ่ะแม่นอนด้วยค่ะมันเป็นคืนแรกที่เข้าไปอยู่กรุงเทพแม่ก็เลยนอนด้วย
อืม
แล้วพอวันถัดมาแม่กลับ ค่ะแม่กลับแล้วหนูก็ไปเรียนอะไรปกติ แล้วพอคืนที่สอง มันยังไม่เจออะไรนะพี่หนูก็แบบเออสบายใจไม่ได้เจออะไรไม่มีอะไรที่นี่ก็อยู่ได้นะ
อืม
พอมาคืนที่สามค่ะ ก็นอนเล่นเกมอยู่แล้วทีนี้กำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับค่ะก็ปิดไฟปิดอะไรอ่านแล้วก็จะนอนแล้ว ปรากฏว่าเตียงมันสั่น มันสั่นมาจากใต้เตียงอะค่ะ
หืม
ค่ะเตียงมันสั่นมันสั่นมาจากใต้เตียงแล้วหนูก็แบบ เคยจำได้ว่าตอนที่ฟังเดอะช็อคอะเคยมีคนเล่าว่าเขาจะเจอผีแล้วก็เตียงสั่น
เออเออ
หนูก็แบบ ใช่หรือเปล่าเราเราเจอหรือเปล่าหนูก็เลยลุกขึ้นนั่ง พอหนูลุกขึ้นนั่งเตียงหยุดสั่นค่ะ
อืม
ค่ะมันมันไม่สั่นเลยหนูก็ล้มตัวลงนอนอีกพอล้มตัวลงนอน หลังถึงเตียงปุ๊บแบบพี่สั่นอีกแล้วสั่นแรงมาก
อืม
ค่ะหนูก็เลยว่ามันเป็นพัดลมหรือเปล่าหนูก็เลยลุกขึ้นมาปิดพัดลม
ครับ
อ่ะแล้วหนูก็ลองนอนอีกรอบนึง
เออ
สั่นเหมือนเดิมค่ะแต่ไอตอนที่จังหวะนั่นน่ะมันไม่สั่นนะคะ
อืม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 
ค่ะแล้วทีนี้หนูก็แบบสวดมนต์อะ สวดมนต์แล้วหนูก็บอกหนูก็บอกว่าคืนนี้หนูขอนอนนะพรุ่งนี้หนูต้องมีเรียนหนูขอนอนหนูไม่ได้ทำอะไรไม่ดีแต่ถ้าหนูทำอะไรผิดพลาดไปหนูก็ขอโทษด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
ค่ะแล้วก็หลับก็หลับได้นะพี่ อ่าหลับได้แล้วพอเช้ามาก็ไปเรียนค่ะพอตอนเย็นเลิกเรียนมาก็เนี่ยกลับมาหออยู่กิจวัตรประจำวันอะไรเหมือนเดิมกินข้าวอาบน้ำ
อืม ครับ
นอนแต่คืนเนี้ย
อ่ะ
มันเจอหนักเลย
คืนที่สี่เนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะเจอหนัก้เลยก็คือหนูว่ากำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับแล้วค่ะ
โอ เออ
แล้วทีนี้เหมือนกับเหมือนฝันนะคะพี่
ฝัน
เหมือนฝันว่าหนูอ่ะเห็นว่าหอหนูไฟดับแบบมืดมากในความฝันคือไม่เห็นอะไรเลยค่ะ แล้วหนูก็ไปตามคนที่ดูแลหออะค่ะบอกว่าลุงไฟดับลุงไปดูไฟให้หน่อย
อืม อ่า อ่า
ค่ะแล้วทีนี้ในฝันอะลุงเขาก็มาดูมาดูไฟให้ แล้วหนูก็แบบในฝันมองไม่เห็นลุงอะค่ะ
ครับ
มองไม่เห็นลุงเลยหนูก็เลยตะโกนเรียกลุงลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
อ๋อ
แล้วก็คือ ภาพที่เห็นในความฝันนะคะพี่ หนูไม่แน่ใจว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะแต่ว่าเสียงเขาอะออกเสียงเหมือนผู้หญิงแต่เสียงใหญ่
อืม
ค่ะเขาพูดเขาพูดกับหนูว่า เขาแบบกระชากกระชากหัวหนูอะแล้วเขาก็พูดว่ากูอยู่นี่ไงกูอยู่นี่ไง
โอ้ยกระชากหัวด้วยอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะในในความฝันนะคะทีนี้ก็เหมือนหนูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าค่ะคือเป็นเหมือน ร่างเกรียมๆอะค่ะพี่ไหม้ทั้งตัวเลยแบบ ผมเผมก็คือไหม้หมดเลยอะค่ะเกรียมทั้งตัวกำลังกระชากผมหนูอยู่แล้วก็พูดว่ากูอยู่นี่ไงกูอยู่นี่ไง
เออ
ค่ะแล้วหนูก็แบบเหมือนเหมือนหลุดอะพี่พอหลุดปุ๊บเหมือนตั้งสติได้ใช่ไหมคะ ก็ มองมองทั่วห้องไม่เห็นอะไรแต่ว่าความรู้สึกอะหนูเจ็บเจ็บผมมากเลย
เจ็บจริง
เจ็บจริงๆค่ะแล้วทีนี้ก็มองนาฬิกาตอนนั้นน่ะตีสี่แต่ว่านอนไม่ได้แล้วเพราะว่ากลัวมาก
ๆอ๋อ
ค่ะก็เลย รอรอตอนเช้าเปิดไฟรอตอนเช้าเลยแล้วพอหกโมงเช้าเก็บกระเป๋ากลับนครนายกเลยค่ะ
ไม่อยู่แล้วกลับเลยเหรอ
ค่ะ ไม่ กลับกลับเลยค่ะคืนนั้นคือแบบไม่เอาไม่ไม่เรียนแล้วมัน มันก็เหลือมันก็เหลือวันศุกร์อีกแค่วันเดียวเนาะหนูก็เลยว่าอ่ะไม่เป็นไรพรุ่งนี้โดดเรียนดีกว่า
อ่า อ่า
ค่ะเพราะว่าหนูไม่ไหวแล้วอ่ะหนูกลัว ก็เลยกลับมาบ้านแล้วมาเล่าให้แม่ฟัง
อืม
ค่ะแล้วแม่บอกกับหนูว่ายังไงก็ต้องกลับไปเรียนเพราะว่า มันเพิ่งจะเปิดเทอมเองยังไงก็ต้องกลับไป
อืม
ค่ะหนูก็เลยกลับไปเรียน พอทีนี้แบบด้วยความที่ไม่กล้านอนคนเดียวอะค่ะพี่ หนูก็เลยบอกให้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะเพื่อนสนิทอ่ะมันชื่อแก้ม หนูก็เลยบอกว่าแก้มไปนอนเป็นเพื่อนหน่อยไปนอนที่หอเป็นเพื่อนหน่อย
อืม
ไอ้แก้มเนี่ยก็มานอนแต่คือมันไม่บอกหนูว่ามันเป็นคนมีเซนส์
อืมนี่
ค่ะเขาไม่ไม่บอกหนู ก็มานอนเป็นเพื่อนหนูแล้วด้วยความที่ว่าห้องหนูมันเล็กอะค่ะพี่
ครับ
หนูก็ต้องเอาเอาเตียงเอาหน้าเตียงอะค่ะพับขึ้นไปเพื่อที่ว่าจะได้นอนพื้นได้ทั้งสองคน
อ๋ออ่า
ค่ะ แล้วรู้พี่รู้ป่ะพอหนูพับเตียงขึ้นไปหนูเจออะไร
เจออะไรช้าๆเจออะไร
ไม้ที่เขาเอามาทำเตียงอะค่ะ
เออ
ไหม้ทุกอันเลยค่ะพี่
ว้าย ไม่ไม่ไม่ยังไงไม่หมายความว่า
ใช่ คือมันเป็น
เตียงที่มันเป็นฐานถูกปะ
มันเป็นไม้ที่แบบ ไหม้ไม้ใหญ่นะคะแล้วไหม้เกรียมสีดำอะค่ะ
เออ อ๋ออ๋อ
ค่ะ ไหม้ทุกอันเลยที่เขาเอามาปูทำเตียงอะค่ะ
โอ้ย
ใช่แล้วหนูก็แบบ พูดกับเพื่อนอะบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยมึงเหมือนที่กูเจอเลยว่ะ ค่ะแล้วเพื่อนหนูก็แบบเออไม่เป็นไรมึงคืนนี้กูนอนด้วยไม่เป็นไร
อืม
ค่ะแล้วพอทีนี้พอตอนกลางคืนอ่ะหนูก็นอนหนูว่านอนหน้าโทรทัศน์ส่วนเพื่อนหนูอ่ะนอนนอนขวางประตูอะค่ะ
ครับ
นอนทางประตู ก็หลับหลับไปคืนนั้นไม่มีอะไรแต่พอเช้ามาพี่เพื่อนหนูมันถามหนูว่า
อืม
เมื่อคืนมึงหลับสบายไหม
อืม
ค่ะหนูก็เลยบอกว่าก็สบายดีนะหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไอ้แก้มไอ้แก้มมันก็แบบทำหน้าเหวอๆค่ะหนูก็เลยถามว่า ทำไมอ่ะมึงเป็นอะไร
อืม
ก็ถามมันมันเงียบอยู่พักนึงหนูก็เลยถามว่าทำไมมึงเป็นอะไรไหนเล่าให้ฟังซิ
เออ
มันบอกว่ามันอ่ะได้ยินเสียงผู้หญิงอะค่ะถามมันทั้งคืนเลยถามในหูอะค่ะ
เออ
ว่ามึงมานอนทับที่กูทำไม
อุ้ย
ค่ะไอ้แก้มแบบได้ยินทั้งคืนแล้วแล้วมันก็บอกหนูว่ามันเรียกหนูแล้วแต่หนูไม่ตื่นเลยมันเรียกหนูแบบสะกิดหนูทั้งคืนเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่ตื่น
เออ เออ ครับ
ค่ะแล้วทีนี้แบบหนูก็กลัวเนาะพี่ หน้าห้องก็มียัน ค่ะแล้วเพื่อนยังมาเจอแบบนี้ไอ้ตัวหนูหนูก็เจออีก
อืม
ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นหนูก็บอกมันนะก็ยังให้มานอนด้วยอยู่มานอนเป็นเพื่อนกันหน่อย
อืม
ค่ะเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้มอเนาะก็เลยบอกว่าให้มานอนเป็นเพื่อนกันอ่ะมันก็มานอนแต่ว่าหนูก็ปรึกษาแม่ค่ะว่าจะทำยังไงดี
อืม
แม่หนูบอกว่า ลองแช่งเขาสิ
แช่งเลยเออ
ใช่แม่บอกว่าให้ลองแช่งเขาสิเขาจะได้ไม่มารบกวนเรา
เออ
แต่หนูก็แบบใจนึงหนูก็กลัวพี่ว่าถ้าเกิดว่าหนูแช่งไปแล้วหนูจะโดนอะไรไหมอ่ะ
อืมถูก
ค่ะหนูก็ได้แต่บอกว่าเวลาที่หนูจะปิดประตูห้องอะค่ะ
เออ
หนูก็ได้แต่บอกว่า อย่ามารบกวนหนูนะหนูมาดีถ้าเกิดว่ามารบกวนหนูอีกหนูจะแช่งจริงๆนะ
อืมน่ารักมากอืม
ค่ะหลังจากนั้นอ่ะหนูก็ไม่เจออะไร
อืม
ค่ะไม่เจออะไรแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออเขาเขาก็เริ่มไม่มารบกวนแล้วนะหนูก็เลยเอาดอกไม้เนี่ยค่ะหลังจากนั้นอ่ะพอทุกวันพระหนูก็เอาดอกไม้ มาไหว้ตรงประตูทุกวันค่ะ
อืม
ค่ะมาไหว้ตรงประตูทุกวันแล้วก็บอกกับเขาว่าอย่ามารบกวนแล้วหนูก็จะทำบุญไปให้ตลอด
อืม
ค่ะหลังจากนั้นหนูก็ไม่เจอตัวหนูเนี่ยไม่เจอเลยค่ะแต่คนที่มานอนด้วยเพื่อนอย่างเงี้ยมานอนด้วยอ่ะจะเจอ
อืม
ค่ะแล้วก็ เออหลังจากนั้นมาแม่กับน้องก็ไปเที่ยวกรุงเทพค่ะ
ครับ
ค่ะแม่กับน้องไปเที่ยวกรุงเทพแล้วทีนี้ น้องหนูเนี่ยเป็นคนที่แบบ ไม่เชื่อเรื่องนี้เลยนะพี่
อ่า
ตอนที่หนูเล่าให้ฟังอะค่ะน้องก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ค่ะแล้ว น้องอ่ะไอตอนนั้นอ่ะมันดึกแล้วหนูลงไปอาบน้ำข้างล่าง
อืม
ค่ะมันเป็นมันเป็นหอหญิงรวมอะค่ะก็ต้องลงไปอาบน้ำข้างล่าง
ครับ
ค่ะแล้วน้องกับแม่อะนอนอยู่บนห้องแต่ตัวแม่หลับไปแล้วน้องอะยังไม่หลับน้องก็นอนดูโทรทัศน์อยู่
อืม
แล้วก็แง้มประตูไว้อะค่ะ
อืม
ค่ะแง้มประตูไว้แล้วทีนี้ โทรทัศน์อยู่ๆมันก็ซ่าพี่ที่น้องเล่าให้ฟังอะค่ะ โทรทัศน์มันซ่าเหมือนในหนังผีเลย
ปิดสถานีอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ค่ะแต่คือตอนนั้นน่ะมันยังไม่ดึกนะคะมันแค่สามทุ่มน่าจะยังไม่ปิด
เออถูก
ใช่ไหมคะแต่มันซ่าไปเลยเป็นจอสีเทาเลยอะค่ะ
โอ้ย
ค่ะแล้วทีเนี้ยน้องก็แบบว่า อ้าวมันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วประตูก็ค่อยๆแง้มค่ะ ทั้งทั้งที่ลมไม่มีเพราะปิดหน้าต่างปิดอะไรหมดแล้ว
โอ้ย
ค่ะประตูมันก็ค่อยๆแง้มน้องหนูก็เลยลุก
เออ
ไปปิดโทรทัศน์แล้วก็ล็อกประตูค่ะ ค่ะแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยแบบพอขึ้นห้องมาน้องก็เล่าให้ฟังว่าเจอแบบนี้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นน่ะหนูก็เลยถามคนที่เขาอยู่ในหอค่ะ
โอ้
ว่าเขาอยู่มานานหรือยังแล้วเขาเคยเจออะไรไหม
อืม
แต่ทุกคนน่ะที่หนูไปถามอ่ะมีแต่คนบอกว่าไม่เคยเจออะไรเลยค่ะ
นี่
ค่ะหนูก็เลยงงว่า แล้วเขาไม่เคยเจออะไรแล้วที่หนูเจอคืออะไรหนูก็ไม่กล้าถามเจ้าของหอนะคะว่าไอ้ผ้ายันที่ติดอยู่หน้าห้องหนูแผ่นเดียวเนี่ยทำไมถึงติดแค่ห้องหนูห้องเดียว
โอ้
ค่ะแล้วห้องอื่นทำไมถึงไม่ติดเพราะหนูกลัวแบบหนูเดี๋ยวหนูรู้ความจริงแล้วหนูอยู่ไม่ได้
เออ
<laughs> กลัว
เออเออ
ค่ะก็มีเท่านี้ค่ะพี่ตั้ม้
โอ ยน้องเล่าดีเดี๋ยวเป็นฉากเป็นช็อตเห็นภาพชัดเลยเอากลับมาที่เรื่องเล่าก่อนคือครั้งแรกที่เราไปเนี่ยและไอหอพักแห่งนี้เนี่ยดันเหลืออยู่ห้องเดียวจริงๆใช่ไหมแค่ห้องเดียวเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วห้องนั้นเนี่ยยันติดอยู่หน้าประตูลักษณะของยันมันเป็นยังไงฮะจำภาพได้ไหม
ใช่ค่ะ เป็นยันแผ่นสีส้มๆแบบเก่าๆเลยค่ะ
ส้มๆมันเป็นสี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวลงมา
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีสีส้มใช่ไหม แล้ว
ค่ะสีส้มๆแดงๆอะค่ะเพราะว่ามันมันดำๆแล้วอะค่ะพี่
ส้มๆแดงๆอ่ามีอักขลง
มันน่าจะแปะมานานแล้ว
อ่าแล้วก็มีอักขลงอักขระถูกป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ย ถ้าพี่เห็นอย่างนั้นน่ะไม่เอานะ
ค่ะ
<laughs> ต่อให้มันถูกแค่ไหนพี่ก็ไม่พักนะเว้ย
จริงเหรอแล้ว <laughs> ตอนนั้นอะคือ มันด้วยความที่ว่าจ่ายตังค์ไปแล้วอะพี่แล้วก็แบบ
แล้ว
<laughs> คือห้องอะมันก็ไม่ได้สภาพเก่าไงคะห้องมันเป็นสภาพใหม่
โถ ย เข้าใจแต่น้องอ้อมคือจ่ายตังก่อนก่อนจะขึ้นมาดูห้องเหรอปกติเขาต้องขึ้นมาดูห้องก่อนแล้วค่อยแบบตกลงจ่ายตังกันไม่ใช่เหรอหรือด้วยความที่แบบไม่ไหวแล้วเว้ยวันนี้โหร้อนเหนื่อยมาหลายหอเอาแล้วกันตรงนี้เหลืออะไรประมาณนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
เพราะว่าคือเหมือนกับเกรงใจเขาด้วยค่ะเพราะวนวนมาดูแล้วรอบหนึ่งแล้วก็หาไปหามาเอามาเจอหอนี้อีกรอบหนึ่ง
้ อ๋อ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราฝากฝากถามทางฝั่งของสตรีมมิ่งหรือว่าใครพอจะทราบว่ายันที่ว่านี่มันคืออะไรเนี่ยจะได้มาคลายความสงสัยกันนะนะฮะส่วนต่อมาก็คือเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องของเตียงนะครับที่หลังจากอ่ายกฟูกขึ้นมาแล้วก็น่าจะแปะเอาไว้ข้างกำแพงแต่ทีนี้เตียงที่นอนมันก็จะมีฐานเป็นไม้ถูกไหม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วพื้นที่เป็นกระดานที่รองรับฟูกเนี่ยมันไหม้ใช่ไหม
มันไหม้ทั้งอันเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นไม้แบบหนาๆนะพี่
โอ้พี่กำลังคิดไงว่า ทำไมเจ้าของหอถึงเอาไม้ที่มันไหม้เนี่ยหรือว่าถูกไฟไหม้หรืออะไรก็ตามแต่มาทำเป็นฐานเตียงว่ะปกติถ้าแบบคนอื่นเขาไม่ทำกันถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้เคยถามถามเจ้าของไหมพี่เนี่ยเตียงหนูมันไหม้ดำมันเป็นเพราะอะไรหรือเป็นพี่พี่พี่ถามเนี่ยพี่เค้นเลยนะเว้ยอยากรู้ว่า
หนู พูดพูดตรงๆเลยนะพี่หนูไม่กล้าถามเพราะว่าเจ้าของหออ่ะค่อนข้างดุ
อ่าอ่า โถ่ เรื่องนี้มันซีเรียสไงมันส่งผลกระทบต่อการพักผ่อนของเราแต่ทีนี้ก็คือสรุปเจ้าของก็ไม่ยอมบอกแล้วก็ยังเป็นปริศนาอยู่ถูกปะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแต่หนูก็อยู่ที่นั่นแค่ปีเดียวพอปีสองหนูก็ย้ายไปอยู่บ้านย่า
โอ้ อื
ค่ะ
มแล้วก็เรื่องราวของเตียงสั่นรวมไปจนถึงในความฝันเห็นว่ามีคุณลุงเนี่ยมามาช่วยใช่ไหมฮะในฝันที่มาช่วยทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วมารู้ตอนหลังตอนใกล้ๆจะตื่นว่าร่างของคุณลุงเนี่ยคือไหม้เกรียมจากการถูกไฟไหม้จริงๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เอ้ยน่าจะ
ค่ะแบบกลายเป็นร่างอื่นไปเลยแล้วที่สำคัญคือเจ็บเจ็บผมเจ็บหัวจริงๆด้วยอะค่ะพี่
อืมนั่นนะดิแล้วทีนี้ขออนุญาตสอบถามนิดนึงคือรู้ทั้งรู้แหละว่ายกฟูกไปแล้วเหลือแต่ฐานที่เป็นเตียงอะเคยแงะดูไหมว่าเฮ้ยใต้ใต้ไม้มันมีอะไรวะอะไรเงี้ยเคยเคยเคยแงะไหมอยู่กับเพื่อนน่ะเคยดูไหม
ค่ะ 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 ไม่ไม่เคยเลยค่ะเพราะว่าไม้มันค่อนข้างหนาค่ะพี่
อ๋อก็ปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะเอาของเขิงไปวางอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยอยู่ได้ยังไงเออ
<laughs>
แล้วก็
แต่หลังจากนั้นมาเหมือนกับพอทำบุญอะไรให้เขาเขาก็ไม่มารบกวนเลยนะคะ
ก็ใช่สิเขาไม่ไปรบกวนหนูแต่ไปรบกวนคนอื่นไงเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้ทำแบบหนูไงสรุปง่ายๆเลยเพราะว่าคุณแม่เองน้องเองหรือเพื่อนที่มาเขาก็ไม่ได้แบบเอออย่ามาหลอกหนูนะพรุ่งนี้ทำเขาไม่ได้พูดอย่างนี้ไงถ้ามองในมุมนี้นะเอา
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะประมาณนี้แล้วกันโอ้ยสนุกนี่ฟังดูห
ค่ะ <laughs>
นักๆทั้งนั้นเลยคืนนี้สองเรื่องแล้วนะฮะนักเล่าหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยน้องอ้อมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โอ้โหเล่าได้ดีชัดเจนเห็นภาพเลยเอาโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับน้องอ้อมหวังว่าครั้งหน้าถ้าได้มีประสบการณ์ไม่ได้แช่งให้เจอผีนะถ้ามีเรื่องอะไรที่ได้ยินได้ฟังมามาเล่ากับ
ค่ะ
The Shock อีกโอเคไหม